สวัสดีครับพี่น้อง หลายคอมเมนต์แรงเทิงดี เทิงตั้งใจถามเทิงด่า
<chuckles> เรารู้
คือประเด็นคือถามว่า ป๋อมแป๋ม บ่ได้อยู่วงสองแล้วบ่เป็นหยังคือได้มาวงหนึ่ง
ถูกไล่ออกบ่
อีกบางคอมเมนต์ก็ป๋อมแป๋มถูกไล่ออกจากวงสอง ก็เลยได้มาเห็นหน้าอยู่วงหนึ่ง แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่ง
ผีบ้าเนาะ
เป็นหยังป๋อมแป๋ม
ผีบ้าก็หลาย
บอสคือบ่ให้ขึ้นเวทีวงหนึ่งแหน่ค่าน้ำมันค่าหยังคืออ่ะฟังค่ะพี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวป๋อมแป๋ม กลืนก่อน น้ำตาลตกพี่น้องกินน้ำตาลก่อน คือมันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ทางนี้ถามเข้ามา ทั้งถามดี ทั้งถามบ่ดี ทั้งหยังก็ช่างเพิ่นเถาะ เพิ่นก็อยากรู้นั่นแหละ ข่าวลือก็ว่า สมน้ำหน้า <chuckles>
สมน้ำหน้าป๋อมแป๋มถูกไล่ออกจากวงสองแล้ว
<chuckles> แล้วมันก็ เอ้า บ่มีงาน ที่จริงมันเป็นอย่างงี้ค่ะ คือป๋อมแป๋มอะกับพ่อโจน่ะตกลงกันตั้งแต่ ก่อนไปวงสอง ตั้งแต่อยู่วงหนึ่ง พ่อบอกว่าถ้าวงสองบ่มีงาน ให้ป๋อมแป๋มกับพี่ฮอดดี้น่ะมาขึ้นวงหนึ่ง ขึ้นนี่หมายถึงว่าขึ้นลำ ขึ้นลำ ขึ้นฉาก ขึ้นปกติอะ
เอาง่ายๆคือประมาณว่าขึ้นแบบรถแห่มาขึ้นวงหนึ่งอะพี่น้อง
แม่น หมายถึงว่าพ่อโจมาขึ้น ถ้ามีงานตัวเองก็ไปวงที่ตัวเองประจำการจั่งซี้นะ บัดนี้ คือป๋อมแป๋มน่ะบ่ได้เอาของบ่ได้เอาหยังมาเลย
ก็เลยมาถ่ายคลิป
ตอนแรกคิดว่าเขาจะซ้อมวันที่ 1 มันมีฉากกับสคริปต์ แต่ทีนี้เพิ่นย้ายไปวันที่ 5 ป๋อมแป๋มก็เลยบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยมาถ่ายคลิป นี่แหละค่ะพี่น้อง
แล้วก็รอบหน้าเด้อพี่น้องบอสเพิ่นให้ขึ้นอยู่มื้อมามื้อแรกเพิ่น
อย่าไปหาเม้นว่าให้เลาเด้อ
มื้อมามื้อแรกเลาก็ถามอยู่แม่นบ่
ป๋อมแป๋มคือบ่ขึ้นนำหมู่ลูก ป๋อมแป๋มก็เลยว่า ลูกบ่ได้เอาอิหยังมาเลย ของก็บ่ได้เอามา เพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิมา ตอนแรกว่าสิกลับไปซ้อมวันที่ 1
แม่นๆว่าสิกลับไปซ้อมบัดนี้ เพิ่นก็บอกว่าเลื่อนซ้อมเป็นวันที่ห้าก็เลยตีรถกลับมาตอนแรกสิกลับแล้วพี่น้อง
สิกลับ สิออกทางไปโคราชอะพี่น้อง
ก็เลยตีรถกลับมาถ่ายคลิปดีกว่าเพราะว่าว่าง
แม่น คือมาหาเงินเนาะ <chuckles>
อ่า
คือคันเราไปอยู่ซื่อซื่อเราก็บ่ได้เงิน
ประมาณ
รายจ่ายรายหยังเรา เราก็ต้องหาวิธีว่า เออ เฮ็ดจั่งใด เราสิใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จั่งซี้
ค่ะแล้วก็สำหรับการขึ้นวงก็ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์สำรองมาไว้เทิงรถค่ะพี่น้องมื้อใดบ่มีงานก็ขี่แต๊ดขึ้นมามาขึ้นวงหนึ่ง
ส่ำ แม่น
บ่แม่นว่าบอสบ่ให้ขึ้นบอสให้ขึ้นมื้ออยู่หยังเกาะที่ฝนตกอะบ่ได้เล่นงานยกเลิกเลาก็ถามอยู่
ค่ะ ป๋อมแป๋มขึ้นควบค่ะ ควบสอง
ขึ้นได้ป๋อมแป๋มก็ขึ้นได้พี่ฮอดดี้ขึ้นได้พี่เข็มขึ้นได้พี่วรชัยขึ้นได้ที่เป็นบุคลากรเก่าของสาวน้อยค่ะพี่น้อง
ทั้งวงหนึ่งทั้งวงสอง นั่นแหละค่ะที่ตกลงกันเรียบร้อยนะคะขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะขอบคุณทุกคนที่สงสัยคันบ่ตอบก็บ่แล้วก็สินำเม้นอยู่ซั้นล่ะ
แม่น บ่ได้ถูกไล่ออกเด้อพี่น้องบ่ได้ถูกไล่ออกคือตอนเนี้ยลำเพลินโชว์ บ่ทันได้มีงาน
อืม
แต่สิมีประมาณวันที่11ยาวไปเลย อีสานค่ะพี่น้องงานอีสาน
ยังอยู่นะจ๊ะยังไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะ แล้วคนมันก็หยอกล่ะวะแล้วมันก็หยอกแรงโพด
อืม
ก็บ่ได้เครียดให้เพิ่นดอก <chuckles> ที่จริงเนี่ยมันมีงานวันที่4ที่5ที่6ที่เลื่อนเพราะว่า พายุเข้าว่าซั่น
พายุเข้า
ก็เลยเลื่อน เลื่อนเทิง งานกรุงเทพหมอลำลงกรุงเทพมา
มาทำไอ้นี่ก็มาทำงานหาเงินเทิงคิดฮอดหมู่
อยู่วงสองก็ดีอยู่วงหนึ่งก็ดีดีคนละแบบ อยู่วงสองก็ส่ำป๋อมแป๋มไปเป็น ผู้เฒ่า <chuckles> ไปเป็นพี่ๆ เฒ่าเฒ่าซ่ากันกับพี่ฮอดดี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ อยู่วงสอง มาอยู่วงหนึ่งก็ม่วนอยู่วงสองก็ม่วนม่วนคนละแบบ ความท้าทายคนละแบบ FC แฟนคลับก็ คนละกลุ่มเดะ กลุ่ม ชัดเจนเลย คือกลุ่มนั้นก็จะเป็น LGBT เยอะมากที่มาเบิ่งหน้าเวทีหลายที่เป็นพี่ๆนางฟ้า แล้วก็กลุ่มนี้ก็เป็นอีพ่ออีแม่ส่วนใหญ่เลยที่เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน FC ศิลปิน
ถามว่าไปหั้นยากบ่ก็ยากเนาะพี่น้องเหมือนเริ่มสร้างฐาน FC ขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่ง
คือกลุ่ม YouTube ยังไม่แน่นเท่าวงหนึ่ง
แม่นกลุ่ม YouTube ยังบ่แน่น
แต่ว่า FC ที่เป็นสายนอกทางเฟซบุ๊กทางก็เริ่มแน่นขึ้น
ก็สิมี FC ทาง Facebook เข้ามาหลายพวกเพจ TikTok อะไรอย่างงี้พี่น้อง
เพราะว่าเพจไปเร็วมาก
แต่ว่า สำหรับทาง YouTube ส่วนมากก็สิเป็น FC บอส FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องเพิ่นก็ติดตามอยู่ที่วงหนึ่ง ฝากพี่น้องเบิ่งแยงแหน่เด้อค่ะ
YouTube หนู
YouTube
มันก็สิวิวลดแหน่ค่ะมันเป็นเหมือนมันเป็นก็เหมือนการสร้างฐานใหม่เราก็ยังเริ่มใหม่ล่ะเนาะเริ่มใหม่ทุกอย่าง ซึ่งบ่ว่าสิเป็น FC แฟนคลับขอบคุณอีพ่ออีแม่ที่ เป็น FC รุ่นแรก ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะบ่ว่าแต่ศิลปินผู้ใดก็ช่างที่เบิ่งแยงศิลปินเพิ่นก็ไปเบิ่งเพิ่นก็
แม่นก็ยังเพิ่นก็ยัง
ซุคน ซึ่งจาก FC สาวน้อยก็ไปให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็หลายเดะขอบคุณอีพ่ออีแม่ซุผู้ซุคนค่ะ มื้อนี้ป๋อมแป๋มได้กินน้ำตาลเพราะว่ารู้สึกว่าวินหัว วินแดด เบิ่งทรงก็เลยกินน้ำตาลก่อน คูเปอร์ก็เลยอยากกินนำบัดนี้
นี่แหละพี่น้อง
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม
ยังมาเล่นนำหมู่ หมู่หลายอยู่นี่ แม่นเบิดนี่ มานี่ก็คือจั่งมานี่ บริบทคือตั้งแต่เว็นๆเลย ตั้งแต่มาแต่ค่ำนี่ก็สิพ้อ FC หลายๆ คนที่ว่ามาท่าน้องมาท่าเบิ่งมาแต่วัน สาวน้อยลำเพลินโชว์จะ FC จะมาช่วงประมาณทุ่ม
สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่4 ทุ่มพู้นเดะ
อืม
ของสาวน้อยจั่งสิเข้ามาพี่น้อง
เลิกงาน
คอนเทนต์มันก็นี่เนาะ คอนเทนต์มันคันเอาตรงตรงก็คือมันบ่ได้หลายคือคอนเทนต์วงหนึ่งเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิ๋งหรือศิลปินท่านอื่นอื่นนี่สิมาท่าเราก็มีแนวถ่ายนู่นนี่นั่น
อันนั้นนั่นจะเป็นเหมือนแบบ กับวงใหม่เนาะ
แม่นมันเป็นวงใหม่
ถึงว่า วงใหม่ทุกอย่างก็เริ่มใหม่
ใช่
แต่ก็ถือว่า
มันต้องใช้เวลา
ป๋อมแป๋มก็หาแนวถ่ายให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
พยายามหาแนวถ่ายให้เบิ่ง
คืออีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าเราใช้เสียงหนัก ใช้เสียงเยอะกว่าอยู่วงหนึ่งหลายเท่าเลย จากที่ร้องมื้อละสองสามสี่เพลงก็เกือบ10ร้องคืนหนึ่ง ต้องถนอมเสียง
แล้ว ก็ป๋อมแป๋มก็ต้องถนอมเสียงก็เลยสิกลายเป็นไปวงสองสิมีแต่แอดมินถ่ายให้ซะส่วนมากป๋อมแป๋มสิได้ถ่ายประมาณคลิปสองคลิปสามคลิปประมาณนี้บ่เกินนี้
ไม่ได้ห่วง
อันนี้ก็อยากกินนำเด้คุณปื้อ อืม
นี่ฟ้าโปร่งปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่งลานก็กว้างสบายค่ะพี่น้องแบบมีหม้องอยู่หม้องเซา
เป็นลานปูน เป็นลานปูนนะคะ
กำนันแก๊เพิ่นว่าต้องเป็นลานปูนเวลาคันมีฝนตกมีหยังเนาะฝนหยุดแล้วก็สามารถเล่นต่อได้เลยถ้าสนามมันเล็ก
เห็นหนูกินขนมกับใจนะผมเนี่ย
อันนี้ครับพี่น้อง เวที แล้วก็บ่แม่นแต่ว่าทีมเบื้องหลังทีมจอ LED ของวงสองก็มาช่วยวงหนึ่งเดะค่ะพี่น้อง
ทีมไฟทีมเบื้องหลังก็มาช่วยกันค่ะพี่น้อง
มาช่วยกันเพราะว่ามันก็คือจั่งส่ำวงเดียวกันเนาะผู้บริหารเดียวกันแม่น
วงเดียวกันนั่นล่ะแค่เหมือนสาขาหนึ่งสาขาสอง บุคลากร คืออย่างพ่อโจว่าบุคลากรคันหม้องใดขาดก็สามารถเอาไปแทนกันได้
แม่นโยกจากวงหนึ่งไปวงสองโยกจากวงสองกลับมาวงหนึ่งก็ได้
สองมาวงหนึ่ง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง บางคนก็ จักโอ๊ย
เอาเคลียร์เนาะค่ะพี่น้องเข้าใจตามนี้เนาะ
เราต้องคิดบวกเข้าไว้นะคะชีวิตเราจะมีความสุขสิบ่ได้แบบมีอคติกับผู้ใดเราต้องคิดบวก มองทุกอย่างให้มันบวกๆ
ให้แบบว่าก่อนที่สิ อันนั้นน่ะให้เบิ่งฟังคลิปดีดีค่ะพี่น้องว่า มันเป็นไปมาจั่งใดเป็นแบบที่คิดบ่
แต่ก็ส่วนน้อยเนาะบ่ได้หลายมีอยู่บ่กี่คนดอก
ส่วนแม่น
ก็เลยบ่ได้ไปถือสาหาความผู้ใด
แม่น
เพิ่นก็ผู้รักเราก็มีผู้ชังเราก็มี
แต่ส่วนมากพ่อๆแม่ๆเพิ่นก็เข้าใจเนาะเพิ่นก็รู้เนาะคนที่ติดตาม เพิ่นที่เพิ่นติดตามอีหลี
มีผู้รักก็มีผู้ชังเป็นเรื่องปกติ แม่
โอ้ปวดเอ็นคอ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ